สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Felicity Love Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิป pickacard กันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับ topic น่ารักน่ารักของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เฟย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเฟย์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ หวังว่าจะดูกันไปเรื่อยๆ อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ topic ของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือคุณมีความดื้อแบบไหน แล้วส่งผลยังไงกับชีวิตคุณ คุณมีความดื้อแบบไหน แล้วส่งผลยังไงกับชีวิตคุณ เดี๋ยวเราให้ไพ่บอกกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เฟยมีการ์ดให้เลือกสามใบนะคะ อันนี้การ์ดใบที่หนึ่งค่ะ การ์ดใบที่สองค่ะ แล้วก็การ์ดใบที่สามค่ะ เลือกการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วค่ะ เฟยทำ time stamp ไว้ให้นะคะในช่อง description box แล้วก็อีกที่นึงก็คือในช่องคอมเมนต์ด้านล่างค่ะ เลือกเวลาของการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความดื้อของคุณเป็นแบบไหนนะ โอเค คุณนะคะเป็นคนที่ดื้อแบบ ดื้อแบบต้องมีเพื่อนร่วมดื้อ อ่า ถ้า ถ้าอยู่คนเดียวค่ะ ก็จะไม่กล้าดื้อมากนักนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวก็จะเก็บเก็บไว้ก่อนนะ จะ จะอยู่ในใจนะคะ แล้วก็จะชอบนะคะที่จะ ถ้าจะต้องดื้อแล้วก็เหมือนกับจะต้องไปหาพรรคพวก จะต้องแบบมีเพื่อนแบบ แกแกคิดเหมือนฉันไหม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนบอกว่า เออ แค่เนี้ยละค่ะ คุณก็จะเริ่มปฏิบัติการความดื้อของคุณได้เลยนะคะ คุณก็จะเริ่มแล้วนะคะว่า เนี่ยเป็นแบบนี้มันยังไม่ถูกต้องนะ แต่คุณจะไม่แบบไปพาดพิงคนอื่นนะคะว่าคนนั้นก็ support คุณ คนนี้ก็ support คุณ คือคุณจะไม่ จะไม่ดึงใครเข้ามานะคะ ให้ ให้เขาต้องเดือดร้อนในความดื้อของคุณนะคะ แต่คุณน่ะจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าความดื้อของคุณเนี่ยมีคนคิดเหมือนกันนะคะ คุณก็จะมีพลัง support บางอย่างนะคะ จากเพื่อนคุณนะ ในการที่จะแสดงออกความคิดเห็นของคุณนะคะ ที่เป็นความเห็นที่แตกต่างนะคะ ดูง่ายๆเลยนะ ในรูปเนี่ยมีความดื้อนะคะ มีความอยากทำอะไรก็ทำนะคะ อยากแต่งตัวยังไงก็แต่ง เป็น เป็นความสบายใจนะคะ ที่ได้ทำอะไรแหกกฎนิดๆหน่อยๆ ที่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้เร็ว เลวร้ายหรือว่าสร้างผลเสียให้กับส่วนรวมอะค่ะ อืม เป็นคนที่เชื่อตัวเองอะนะคะ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง ยูนิคด้วยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ต้องมั่นใจนะคะ ด้วยการมี support นะ แล้วก็จะค่อยลุยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วเพื่อนคุณก็เข้าใจคุณด้วยนะ เป็นพลังงานที่น่ารักนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน รู้สึกว่าผู้ติดตามของเฟย์เนี่ยน่าจะเป็นคนดื้อ เพราะว่าพอเปิด พอเปิดการ์ดที่จะเอามาให้เลือกเนี่ยค่ะ การ์ด การ์ดคนดื้อก็ขึ้นมาหมดเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณนะคะดื้อแบบไหนไปแล้วนะว่าจะต้องดื้อแบบมีเพื่อนนะคะ ให้มั่นใจว่าความดื้อของตัวเองมีคนคิดเหมือนกันนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบคิดคนเดียว อ่า ดื้อจริงค่ะ ดื้อจริงนะแบบ ดื้อไม่เงียบด้วย <laughs> เออ ดื้อแบบปราบหมู่มาร ดื้อเพื่อส่วนรวม ดื้อเพื่อสังคม อ่า ความดื้อของคุณนะคะ ความดื้อของคุณไม่ใช่ความรั้นหรือความเอาแต่ใจนะคะ ไม่ได้ดื้อเหมือนเด็กที่แบบว่าเด็กรั้นเอาแต่ใจอยากได้นู่นได้นี่แบบเป็นศูนย์รวมของจักรวาล เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ความดื้อของคุณน่ะ คุณจะไม่ยอมลดละอะไรให้ใครเลย ถ้าเกิดว่า เอ่อ สิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ คุณนี่ดื้อแบบ ดื้อแบบหัวชนฝาเลยนะคะ ใครพูดใครทัดทานก็ ก็ไม่ฟังนะ อ่า ยกตัวอย่างนะคะ เช่น อืม เพื่อน เพื่อนของคุณนะคะ อาจจะ อ่า ชวนคุณนะไป เขาเรียกว่าชวนคุณนะคะ ไปดูไปทำธุระอะไรข้างนอก ซึ่งมันเป็นเวลางานหรือเป็นเวลาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณน่ะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วงานวันนั้นนะคะ ต้อง ต้องประชุมนะคะ ทีมงานหรือ เอ่อ ถ้าเป็นเรียนหนังสือเนี่ย ต้องแบบมีเทส มีควิสอะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดประชุมเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยตามงานทีหลังได้ ถ้าเป็นเรื่องเรียนเราก็สามารถที่จะขออาจารย์ควิสย้อนหลังได้ เราไปทำอันนี้กันเถอะ มีครั้งเดียวนะ เอ่อ ดาราคนนี้มาเนี่ย ไม่ ไม่รู้ว่าจะมาอีกไหมนะ อาจเป็นได้แบบนี้นะคะ แล้วต้องโกหก แล้วต้องโกหก คุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะ คุณไม่ไป เพื่อนก็ เพื่อนก็ชวนไป คุณไม่ไป แต่คุณไม่ได้ไปแบบ <coughs> คุณไม่ได้ปฏิเสธเพื่อนแบบ อืม ไม่ได้ปฏิเสธเพื่อนแบบว่าประนีประนอม คุณจะปฏิเสธแบบโพล่งไปเลยว่าไม่ได้นะ มันไม่ถูกต้อง ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เราจะต้องมีความรับผิดชอบสิ โตแล้วจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง รู้ไหมว่ามันกระทบคนนั้นคนนี้ อย่างเงี้ยค่ะ คุณจะเหมือนกับถ้ารู้ว่ามันไม่ถูกนี่คุณ คุณพูดตรงๆเลยนะคะ พูดตรงๆจนคนที่ได้ฟังอ่ะ หรือคนที่ชวนคุณอ่ะ ไปทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เขาแบบ เขาอึ้งหน้าชาไปเลยอะค่ะ เพราะว่าคุณพูดตรงมาก แล้วคุณก็ไม่สน ไม่สนโลก ไม่แคร์ฟ้า ไม่แคร์ฝนด้วย เพราะว่าคุณเชื่อว่าคุณน่ะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ คุณจะ คุณก็จะเป็นไปในลักษณะนี้ หรือไม่ได้เป็นเฉพาะกับเพื่อนนะคะ แม้กระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่อะ แม้กระทั่งกับคนที่มีสถานะสูงกว่าคุณ มี authority ใดๆมากกว่าคุณนะคะ คุณถึงแม้คุณจะ คุณจะรู้นะคะ คุณจะเคารพเขา แต่คุณก็เถียงนะคะ คุณก็จะ เอ่อ ไม่พูดว่าเถียงดีกว่า คุณก็จะอธิบายหรือแสดงความคิดเห็นในมุมของคุณอย่าง เอ่อ อย่างจริงจัง <laughs> คุณจะอธิบายนะคะ มุมของคุณอย่างจริงจังมากๆเลยนะคะ เอ่อ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะโน้มน้าวหรือเปลี่ยนใจคนคนนั้นได้นะ ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ หรือเป็นใครก็ตามอะที่เขามาชวนคุณทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะ คุณก็ไม่ได้คิดว่าคำพูดของคุณนะคะจะเปลี่ยนใจของเขาได้ แต่คำพูดของคุณน่ะมันแสดงจุดยืนของคุณที่ชัดเจน พอมันแสดงของคุณ พอมันแสดงจุดยืนที่ชัดเจนแค่นี้ค่ะ คุณก็สบายใจแล้วค่ะ คุณกองที่หนึ่ง คุณสบายใจแล้ว คุณรู้สึกว่าแบบ อืม อย่างน้อยอะ คุณก็ได้พูดมันไป โกรธก็โกรธ ไม่เป็นไร ถ้าเรื่องแค่เนี้ยจะโกรธกัน ก็แสดงว่า เออ สงสัยเป็นคนที่แบบคนละไทป์แล้วแหละ อย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้คุณเลือกนะคะ ที่จะใช้ชีวิตของตัวเองอะค่ะ แบบที่ตัวเองต้องการ แบบที่มีความสุขนะคะ คุณดื้อนะคะ เฟย์บอกเลยว่าดื้อมาก ดื้อในสิ่งที่ถูกต้อง ดื้อในสิ่งที่มันเหมาะสม ดื้อในสิ่งที่มันจะสร้างความแฮปปี้นะคะ ความสว่างไสว ความเจริญก้าวหน้าให้ชีวิตอะค่ะ เป็นการดื้อในทางที่ถูกนะคะ เพราะว่าไพ่ Devil ขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่ดื้อไม่ชัดเจนกับเขาอะค่ะ เขาอาจจะลากคุณพาคุณไปติดหล่มชีวิต ติดหล่มปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วความดื้อของคุณนะคะทำให้คุณหลุดรอดสภาวะที่มันเป็นเรื่องร้ายๆมาได้นะคะ ซึ่งเฟย์คิดว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วนะคะ คุณเคยดื้อกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กับคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณที่เขาชวนคุณไปทำไม่ดี แล้วตอนนี้ชีวิตคุณดีมากๆเลยนะคะ แล้วคนนั้นเขาอาจจะกำลังได้รับผลของของความเป็น Devil ของเขาอยู่อะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะอ่าคุณดื้อระดับไหน ดื้อมาก ดื้อแบบไหน ดื้อไม่เงียบ ส่งผลยังไงกับชีวิตคุณ ส่งผลให้ชีวิตคุณนะคะ ดีมากๆ ปังมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ สำหรับการ์ดใบที่สองนะคะ คุณที่เลือกการ์ดใบที่สองนะ คุณนะคะ ช่วงเนี้ยเหมือนกับคุณ ต้อง ต้อง หาอะไร มาเยียวยาจิตใจคุณเรื่อยๆนะคะ ทำให้ตัวเองรู้สึก โล่งโปร่งสบายผ่อนคลาย อย่างเงี้ยค่ะ คุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะ หรือบอกตัวเองให้ดื่มน้ำเยอะๆ หรือพยายามที่จะดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามัน refresh คุณได้ดีนะคะ อ่า หรือไม่ก็ชอบไปเที่ยวธรรมชาติที่ที่มีน้ำ ก็เป็นได้นะ อืม การดื้อของคุณนะคะ เท่าที่ เฟยมองจากการ์ดที่คุณเลือกนะคะ คุณจะดื้อเงียบ คุณจะดื้อเงียบ แล้วก็ดูเหมือนนิ่งๆ เหมือนน้ำที่ไหลไปอะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะ <coughs> มันเป็นการ มันเป็นการคิดทบทวนอยู่ภายในใจนะคะ คุณจะยังไม่พูดมันออกมาค่ะ คุณจะเก็บความคิดของคุณหรือว่าความดื้อของคุณไว้ แล้วก็ค่อยๆทบทวนไตร่ตรองนะคะ ให้รอบคอบ นิ่งๆนะคะ นิ่งๆ แล้วก็ อ่า ค่อยๆคิดนะคะ ดื้อนะ อ่า สำหรับการ์ดใบนี้ดื้อนะ แต่ดื้อเงียบ อ่า <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทาโร่นะ จะ บอกว่าคุณนะคะ ดื้อแบบไหน แล้วมันส่งผลกับชีวิตคุณยังไงนะ อา ตอนที่เฟย์เปิด เปิดไพ่นะคะ สุ่มไพ่มาที่จะวางเป็นการ์ดให้คุณเลือกเนี่ยค่ะ ก็ออกมาเป็นไพ่ที่แบบแสดงความดื้อทั้งนั้นเลยนะ อืม นี่ก็ดื้อเงียบ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ดื้อเงียบจริงไหมนะ โอ้โฮ คุณเป็นคนดื้อเงียบจริงๆนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะเป็นคนที่มีความประนีประนอมสูงนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า อืม ไม่ค่อยชอบความขัดแย้งเท่าไหร่อะค่ะ เอ่อ ดังนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่คุณนะจะแสดงออกว่าคุณไม่เห็นด้วย คุณมีความเห็นขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆคิดว่ามันถ้าขัดแย้งไปแล้ว มันจะส่งผลเสียเยอะไหม ถ้าขัดแย้งไปแล้ว ความสัมพันธ์จะแย่ลงไหม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ายอมอะลุ่มอล่วย ยอมยืดหยุ่นถอยออกมานิดนึง แล้วความสัมพันธ์ ความสุขมันจะยังคงอยู่ คุณก็ยอมได้นะคะ ถามว่าดื้อไหม ดื้อนะคะ ดื้อเงียบคิดในใจ คิดในใจก่อน แล้วก็จะค่อยๆนะคะ อืม คุณจะค่อยๆทำความเข้าใจกับสถานการณ์นั้น อา ตอนแรกเนี่ยก็ธรรมดาแหละนะคะ ยัง ยังยั้งตัวเองไม่ได้ก็จะรู้สึก เอ๊ะ ก่อน แต่ว่าจะไม่พูดนะคะ แล้วก็จะค่อยๆคิดทบทวน แต่ถ้าเกิดว่าคุณพิจารณาดูแล้วนะว่า ถ้าเกิดคุณยอมอะลุ่มอล่วย ยอมประนีประนอม หรือว่ายอมให้แบบว่าไหลไปตามน้ำเนี่ย บางทีถ้าเกิดว่าผลลัพธ์มันออกมา มันจะ มันจะเป็นผลลัพธ์ที่แย่นะ จะเดือดร้อนกันไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะมีวิธีการสื่อสาร วิธีการพูดของคุณนะคะ ให้คนกลุ่มนั้นหรือคนคนนั้นน่ะค่ะ เขาเข้าใจแล้วก็ ยอมคุณนะคะ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยคุณจะคิดก่อนเลย จะยังไม่พูด ยังไงก็ไม่พูดนะคะ พลังงานของความคิดเยอะมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณนะคะ แคร์สังคม แคร์คนรอบตัวนะคะ คุณไม่อยากให้เกิดเรื่องราวที่มันเป็นแบบทำลายบรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเสียบรรยากาศของครอบครัว ให้มันเสียบรรยากาศของที่ทำงาน ให้มันเสียบรรยากาศของแก๊งเพื่อนอะไรแบบนี้ คุณก็จะไม่ ไม่ชอบให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ในกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ย คุณน่าจะเป็น เอ่อ สายเชื่อมสัมพันธ์เนาะ เป็นตัวกลางในการเชื่อมสัมพันธ์ซะมากกว่านะคะ เพราะว่าถึงคุณน่ะจะคิดไปในทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณก็จะพยายามทำความเข้าใจสถานการณ์ แล้วก็หาตรงกลางนะคะ แต่คุณนะคะ เป็นคนที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะได้ลองตัดสินใจแล้วว่าคุณจะดื้อเรื่องนี้ คุณไม่เอา คุณไม่เห็นด้วย คุณคัดค้าน คุณจะสามารถที่จะพูดจาโน้มน้าวให้คนที่ได้ฟังคนที่คิดเห็นไม่ตรงกับคุณ เขายอมรับได้โดย โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาถูกบีบคั้นนะคะ มันเหมือนกับว่ายอมไปโดยปริยายอะค่ะ ถ้าคุณนะได้พูดแล้วอะ ด้วยความที่คุณนะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยค้าน เขาก็พอคุณพูดทีนึง หรือว่าคุณให้เหตุผลในมุมของคุณ เขาก็จะรู้สึกเกรงใจอะค่ะ แล้วเขาก็จะกลับไปคิดด้วยว่าความปกติแล้วคุณก็ไม่ค่อยวู่วามด้วยอะนะคะ อ่า เขาก็จะเกรงใจ เขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าพูดแล้ว ถ้าเตือนเตือนแล้วเนี่ย หรือถ้าให้เหตุผลในเชิงไม่เห็นด้วยเนี่ย มัน มันต้องมาจากความหวังดีอะค่ะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมา คุณจะเป็นเหมือนคนที่คอยเชื่อมสัมพันธ์ เป็นคนที่ประนีประนอมนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดอะไรรอบคอบอะค่ะ เขาก็เลยพากันที่จะเชื่อคุณนะคะ ถ้าคุณได้พูดในสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยออกมา คนเขาก็จะเชื่อแล้วเขาก็จะทำตามนะคะ เขาก็จะยอมรับโดยดีนะ อ่า สรุปนะคะว่าคุณเป็นคนดื้อแบบไหน คุณเป็นคนที่ดื้อเงียบๆ ดื้อแบบประนีประนอมนะคะ ดื้อแบบมีเหตุและมีผล ดื้อแบบมีเหตุและมีผล แล้วมันส่งผลกับชีวิตคุณยังไง มันทำให้คนรอบข้างคุณนะคะ เขาเกรงใจคุณ แล้วเขาก็รับฟังคุณนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะ ถ้าคุณนะได้เสนอความคิดเห็นแล้วอะค่ะ ทุกคนเขาก็จะโอเคนะคะ เขาชอบนะ เขาชอบ เขาเอ็นดู เขา เขารักเขาเมตตานะคะ ตัวคุณนะด้วยความที่คุณเป็นคนพูดน้อยเถียงไม่เก่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็ส่งผลดีกับชีวิตคุณนะคะ การที่คุณเป็นดื้อเป็นคนดื้อเงียบๆแล้วก็มีเหตุผลแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่สามค่ะ อืม คุณดื้อแบบไหนหรอ พลังงานของคุณนะคะ ไพ่แดนซ์เกิดขึ้นนะคะ คุณดื้อแบบ จะพูดว่ายังไงอะ ดื้อ ดื้อแบบจอยๆ ดื้อแบบ ดื้อแบบปล่อยวาง ดื้อแบบใส่เกียร์ว่าง ดื้อแบบ อ๋อเหรอ แล้วคุณก็ ก็ลอยไปเลยนะคะ อ่า เป็นความดื้อแบบ อืม น่าหมั่นไส้นะคะ ดื้อเหมือนคน ดื้อเหมือนคนหูทนลมอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เขาเรียกว่าดื้อยังไงอ่ะ อืม ไม่หือไม่อือไม่ทำ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เถียงไม่โวยวายไม่ทำแล้วก็จอยๆ เหมือนไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแฮปปี้ไปเลยนะคะ คุณเป็นคนชอบเต้นหรือเปล่าคะ คุณเป็นคน อ่า ไม่ว่าจะเต้นแบบไหนนะ จะ จะเต้นแบบไม่มีท่าทางหรือว่าเต้น cover หรือว่าเต้น เต้นมั่วๆไป เต้นโจโจ เต้นสนุกนะคะ หรือว่าเต้นแบบ traditional dance เป็น เป็นรำ เป็นไทยเก๊ก อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือเป็นเต้นหมดอะนะคะ คุณชอบขยับร่างกายตามจังหวะนะคะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่า เต้นแบบ เอ่อ ถ้าได้เต้นแล้วก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแบบไหนก็ตามนะ แต่เท่าที่เฟย์เห็นนะคะ น่าจะ น่าจะเน้นไปทางเต้นแบบเต้นฟรีสไตล์ เต้นไปตามอารมณ์นะคะ น่ารักอ่ะ โอ้ย กองสามทำไมดูแล้วมัน ดื้ออย่างเงี้ย ดื้อแบบ ดื้อน่าเอ็นดูอ่ะ อืม ดื้อแบบโกรธไม่ลงอะ ในความรู้สึกของเฟย์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า จริงๆแล้วคุณนะคะ เป็นคนดื้อแบบไหน แล้วมันส่งผลยังไงกับชีวิตคุณนะคะ คุณเป็นคนดื้อแบบไหน อืม พอเลือกการ์ดมานะคะ ให้คุณเลือกอะค่ะ เป็นการ์ดสามใบอะ ไพ่เด็กดื้อขึ้นมาทั้งสามใบเลยอะ อืม สรุปว่าทุกกองของเฟย์วันนี้ดื้อหมดนะคะ ดื้อกันคนละแบบ โอ้โห ดื้อจริงๆค่ะ ดื้อมาก ดื้อมาก ดื้อแบบ ดื้อขั้นสุด ดื้อเหมือน ดื้อเหมือนเด็กที่อยากได้ของเล่นแล้วก็คือต้อง ต้องเอาให้ได้นะคะ ต้องเอาให้ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้โวยวาย คือเนียนๆ อารมณ์เหมือนกับ เอ่อ ขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วค่อยโฟกัสที่ไพ่นะคะ เฟย์ขอพูดถึงความรู้สึกที่เฟย์สัมผัสได้จากการเปิดการ์ดครบทุกใบก็คือ อารมณ์เหมือนแบบ ไปช้อปปิ้งกับครอบครัวกับพี่สาวพี่ชายอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้สิ่งเนี้ย เราก็เลยแบบพอรู้ว่าเขาจะไปซื้อของเราก็วิ่งขึ้นรถไปกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ บอกว่าจะไปซื้อของ แต่เราก็ อ่า อาจจะสตังค์ไปไม่ถึง ไม่มีสตังค์ขนาดนั้น แต่ก็ไปใช่ไหมคะ พอไปถึงก็ไปบอกเขาว่า เอ้ย เดี๋ยวเราอยากได้ของชิ้นนี้ชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ย เราให้เขาอะค่ะ เดินไปเป็นเพื่อนเรา สมมติว่าเราอยากที่จะ อ่า ได้ ลิปสติกนะคะ หรือว่าอยากจะ อยากจะได้โทนเนอร์ หรืออยากได้อะไรก็ตามอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็น อ่า ผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ก็มันก็จะมีของที่คุณอยากได้อะ แล้วคุณก็ไป ไปกับพี่ชายพี่สาวคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย พอไปเสร็จปุ๊บ คุณก็บอกเขาว่าคุณไม่มีตังค์จ่าย จ่ายให้หน่อย เขาบอก แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีตังค์จ่ายก็ไม่ต้องเอา ไม่มีตังค์จ่ายก็ไม่ต้องเอา เสร็จแล้วคราวนี้ ก็เดินดูของไปเรื่อยๆ คุณก็เงียบๆสักพักหนึ่งอะค่ะ พอเขาซื้อของเสร็จอะ เขาจะไปจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์ค่ะ พอเขาวางของปุ๊บ คุณก็วาง product ตัวนั้นน่ะที่แคชเชียร์แล้วก็คิดตังค์เลย แล้วคุณวางเสร็จคุณเดินหนีเลยอะค่ะ วางเสร็จเดินหนีเลยเนียนไปเลยนะคะ แล้วสุดท้ายอะคุณก็ได้ของสิ่งนั้นมา นี่คือความดื้อของคุณนะคะ ชัดเจนจากการ์ดนะคะที่เปิดมาเนาะ อืม อันเนี้ยเป็นพลังที่ที่เฟย์ได้รับมานะ เล่าแบบสนุกสนุกนะคะ เล่าแบบสนุกสนุก แต่เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเรามาอ่านดูจากไพ่นะ บอกเลยว่า อืม ตัวคุณเองอะเป็นคนที่ดื้อมากๆอะ ถึงว่าใครจะขัดใจอะไรยังไงอะ คุณก็ คุณก็จะหาวิธีการที่จะได้มันให้ได้อะค่ะ เนี่ยตัวคุณเป็น Emperor นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันขัดใจคุณไม่ถูกใจคุณน่ะ คุณไม่ยอมนะ คุณ คุณเป็น Hermit อะค่ะ คุณจะหาวิธีการจัดการนะ คุณฉลาดมาก คุณเป็นคนที่มีไหวพริบแบบว่าคิดเร็วทำเร็วปุบปับปุบปับเลยนะคะ ระดับคิงเลยนะคะ ความฉลาดหลักแหลม ความแบบว่า เอ่อ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ ก็คือเก่งอ่ะ เก่งแก้ปัญหา เก่ง เก่งแบบ เอาตัวรอด เอาแต่ใจด้วยนะคะ อยากได้ อยากได้อ่ะ ก็ต้องได้อ่ะ ก็จะหาวิธีการเอาให้ได้นะคะ ก็จะไม่ค่อยยอมแพ้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าเกิดไม่ได้นะคะ สมมุติว่าคุณไม่ได้วันนี้ อ่า สม- สมมติคุณไม่ได้วันนี้ คุณก็จะไม่ลืมมันนะคะ คุณก็จะคิดวนมันอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วคุณก็จะหาวิธีการงุดงุดงุดของคุณนะคะ ให้คุณได้สิ่งนั้น ถ้าเกิดว่าพี่ชายนะคะ หรือพี่สาวหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ไปซื้อของกับคุณวันนั้นเขาเห็นของของคุณแล้วเขาก็แบบไม่จ่ายให้อ่ะ เขาหยิบออกอ่ะ คุณก็จะไม่ยอมแพ้นะคะ วันนั้นคุณก็อ่ะ ปล่อยไปก่อนก็ได้ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเอาใหม่ คุณก็จะหาวิธีอะค่ะ ที่คุณจะมา มาซื้อใหม่ มาจัดการใหม่นะคะ ยังไงก็ตามอะ คุณไม่ยอมแพ้นะ คุณดื้อนะคะ อ่า ก็ ถามว่าคุณดื้อแบบไหน บอกเลย ดื้อตาใส ดื้อตาใสถูกไหม ดื้อแบบ ก็ดื้ออะ ดื้อ ดื้อมาก ดื้อแบบดื้อเนียนเนียน ดื้อ ดื้อแบบทุกคนต้องยอม นะคะ อ่ะ แล้วมันส่งผลยังไงกับชีวิตคุณนะ ก็มันก็จะส่งผลให้คุณนะคะ งอแงนะ เวลาที่คุณไม่ได้ มันจะขัดใจ แล้วก็เวลาถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ ในสิ่งที่คุณต้องการน่ะ คุณก็จะนอยอะค่ะ คุณก็จะ อืม หมดความสุขไปสักพักหนึ่งเลยอะ กว่าคุณจะจัดการตัวเองได้ใหม่นะคะ แต่ว่านั่นก็ทำให้คุณนะคะ สามารถได้ฝึกปรือความฉลาดหลักแหลมของคุณอะนะคะ ได้คิดหาวิธีว่า อืม ทำยังไงคราวหน้าฉันถึงจะได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันเป็นอะไรที่ถึงแม้ว่ามันจะส่งผลเสียนิดนึงตอนที่คุณน้อยและที่คุณไม่ได้ แต่เวลาที่คุณได้ขึ้นมาค่ะ คุณเหมือนคุณแบบ ชนะ เหมือนชนะแบบโลกทั้งใบนี้อยู่ในมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ทุกครั้งนะ ก็จะมีบางครั้งที่คุณดื้อแล้วไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เศร้าไปแล้วก็หาแผนใหม่เนาะ แต่ถ้าดื้อแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็คุณจะเหมือนแบบ โอ้ my god โลกทั้งใบเป็นของฉัน อย่างเงี้ยนะคะ น่ารักอ่ะ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับการ pick a card ของเราในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ ถ้าชอบนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ